รอไหมครับ
รอได้ไหมคะ เอาไปเยอะขออนุญาตถ่ายวิดีโอก็ได้ค่ะ
ฮะ
ยอมมีต่อถ่ายวิดีโอดูไว้ อันนี้จะเรียกว่าโรตีธรรมดา
ตอนนี้เรามาถ่าย อ่าโรตีนะครับ ที่ ตากใบ บ้านอะไรนะ บ้านอะไรนะ
คะ
ที่ที่นี่เขาเรียก
เขาเรียกว่าตากใบ
ตากใบใช่ไหม
ตากใบค่ะตาบาถ้าภาษามลายู
ตาบา นี่นะครับ เป็นโรตี อ่ะอันนี้คือธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะธรรมดา
อืม ดูฝีมือคล่องแคล่วมากนะครับ แล้วก็คนรอ คิวจะยาวนิดนึงนะครับ อันนี้คือใส่ไข่ ใส่ไข่ต้องต้องใส่ ใส่อย่างนั้นก่อนเลยใช่ไหมครับ ส่วนมากผมจะเคยเห็น เขามาใส่ในกระทะ
อ๋อ
อ๋อใช่ไหมครับใช่ไหมส่วนมากเขาจะใส่ในกระทะใช่ไหมครับ อันนี้คือนวดแป้งเสร็จแล้วก็ใส่ใส่ไข่ในนั้น
เขาพูดภาษาไทยไม่ได้
อืม <laughs> พอดี
ภาษาภาษาไทยพอพอ
พอดีพี่เขาพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้นะครับ
พอดีพอดี ไม่เยอะ
<laughs> ได้เยอะ <laughs> ภาษาไทยได้เยอะ
อ่า
อันนี้เป็นเป็นภาษายาวีใช่ไหมครับ
อ่า
เรามีล่ามนะครับ เรามีล่ามสาวสวยมาด้วยนะครับ น้อง
อิลฟาค่ะอิลฟา
ชื่อน้อง อะไร อิลลาฟา
ค่ะ
อิลลาฟา
อิลฟา
เดี๋ยวใครที่อ่าอยากเข้าไปติดตามน้องเขาที่ไอจี
ไอจี <laughs> นุชอิลฟา underscore รอเมค่ะ ไปติดตามได้
เปิดเปิดเปิดแมสนิดนึง
<laughs>
<laughs> แล้วก็บอกใหม่บอกบอกใหม่
อ่านุชอิลฟา underscore
มุสอิน
นุช
นุส
อิลฟา
อิลลาฟา underscore
underscore รอเม
รอแมนะครับ ใครใครอ่าใครอยากเข้าไปติดตาม อ่า ไกด์พาเที่ยวผมนะครับ แสนสาวสาวน้อยแสนสวยนะครับ
Ini
ดูการนวดแป้งนะครับ การตีแป้ง ของพี่เขานะครับ ผมเคยกินโรตีที่วังเวียงนะครับ คิดว่าอร่อยแล้ว วันนี้จะลองมากินโรตีที่ตากใบ ลองดูนะครับ ว่าไหนจะอร่อยกว่ากัน นี่นะครับ อ๋อ อ๋อ แสดงว่าฝีมือเก๋าเกมมาก มันถึงไม่แตกใช่ไหมครับ <laughs> ส่วนมากจะแตกใช่ไหมครับ
Video bertahun dah.
สิบเก้าปีเลย
ค่ะสิบเก้าปีแล้ว
โอ้ โห สิบเก้าปีครับ แสดงว่ามีเงินเก็บหลายล้านแล้ว
อยากบ้าง
ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ
อ๋อ
ใช้ ไฟ
Dia nak dia nak buka duit India ya tak sedang.
เป็นน้ำมันอะไรครับ
Nak dia nak buku duit Malaysia.
โอ้ย
น้ำมันมาเลย
อ๋อ น้ำมันมาเลใช่ไหมครับ
น้ำมันมาเลยนี่หนึ่งกิโลสามสิบบาท
คือ สามสิบบาทหนึ่งกิโล
อ่าน้ำมันไทยนี่สิบห้าสิบบาท
ถ้าน้ำมันไทยห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
อ่า
แสดงว่าน้ำมันมาเลถูกกว่า อันนี้เราอยู่ที่ชายแดนไทยมาเลนะครับ คือข้ามลำน้ำลำนี้ไปก็จะเป็นมาเลแล้วนะครับ เป็นเป็นเป็นเมืองเมืองอะไรของมาเล
เป็น เมืองเราก็ไอ้บ้างมาเลเซียมันเป็นอะไรอ่ะเป็นด่านยังยังไม่ใช่เมืองสักหน่อย
เป็นด่านใช่ไหมครับอ๋อต้องเข้าไปลึกใช่ไหมกว่าจะถึง
ใช่ค่ะเป็นด่าน ใช่ใช่ค่ะก็จะถึงเมืองอะไรแบบนี้ก็ต้องเข้าไปอีกค่ะ
อ๋อ อันนี้ไกด์แสนสวยของเราแนะนำนะครับ คือผมไม่รู้
นี่มาดูเงินเงินมาเลจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่เขาจะเรียกว่า
อะ
สิบบาท
ของมาเลเซีย
สิบบาทของมาเลเซีย
อ๋อ อันนี้คือเงินเงินมาเลอ๋อ
มาเลสิบบาท อ๋อ
ที่นี่ที่นี่ก็ก็ใช้เงินมาเลใช่ไหมครับ
ได้ได้ค่ะได้เหมือนกันหรือว่า
อ๋อ
Ya dari
ยังไม่ไม่กลัวผมปล้นเหรอครับถือมาเยอะๆอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ไม่กลัวไม่กลัวผมปล้นเหรอถือมาเยอะๆอย่างเงี้ย
ไม่กลัวปล้น
สิบบาทอันนี้ถ้าถ้ามาเลยไม่ถึง
สิบบาท
<laughs> มันก็หลายสิบไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่ถึงสิบบาทที่
ถ้าถ้าจ่ายที่ไทย
อ๋อ
ได้แค่แปดแปดบาท
แปด
อ๋อ
อ่าแปดบาทอ๋อต้องเพิ่มอีกค่ะ
แต่ถ้าจ่ายที่มาเลได้ได้สิบบาทอ๋อครับผม
ได้สิบได้สิบเต็ม
อันนี้คือการนวดแป้งนะครับ เหมือนกับว่าจะทำให้มันหนาขึ้นใช่ไหมครับ ที่ทำไม่คือเขาทำบางใช่ไหมแล้วเขามาม้วน
ใช่ค่ะ
ม้วนแล้วก็จะทำให้เหมือนกับทำให้มันหนาขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่
แต่ไอ้นี่จะดูแปลกนิดนึงคือ
นั่นเหรอ
การใส่ไข่ของเขา
berapa?
อ๋อแต่แต่เดี๋ยวมีไข่แล้วก็กล้วยด้วย
So,
คือที่ที่เคยเจอมาจะเอาไข่ใส่ในกระทะ
อ๋อ
dua K.
คือทอดทอดทอดแป้งแบบนี้แล้วก็เอาไข่ตีตีในในอ่าใช่ใช่ใช่ไหมครับพี่ใช่ไหม
เออใส่ใส่ในกระทะเลย ใช่
แต่ที่แต่ที่นี่มาเจอไข่ใส่ในในแป้ง
ใน ในแต่ในในในถ้วยก่อนแล้วก็เออ
อ่าใช่ใช่ครับ
อืม
นี่นะครับทอดแป้งไฟอ่อนๆนะครับ ถามให้พี่หน่อย วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยขายขายประมาณกี่ก้อน
Abang, sehari ni jual boleh berapa ni?
Duit.
Oh.
Kalau ni COVID ni tak ada orang mana lah.
Oh.
Sebab kalau kalau tak ada COVID supaya biasa dulu tu
เกี่ยว เกี่ยวกับโค วิดไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
boleh lah arah ibak boleh lah.
ห้าร้อยบาท
อืม
Ha, tapi lah ni COVID ni tak ada lah.
เอาโควิดเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ถึงค่ะ
Ha.
ไม่ดีนะครับอ๋อถ้าห้าร้อยบาทมาแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้ง
Ha.
ถ้าไม่มีโควิด <laughs>
โอ้ ใช่ไม่เหมือนเมื่อก่อน
แต่ผมเห็นร้านโรตีเยอะมากเลยแถวนี้
แถวนี้เขานิยมกินกันกับกับน้ำชาร้อนแต่อออะไรแบบนี้เขาจะ
อ๋อ น้ำชาร้อน
ใช่ใช่ค่ะ
กับ กับโรตีนะครับ
เขาจะกินคู่กันส่วนมาก
คน อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ผมอย่าลืมไปกดติดตาม อ่า ไอ จี ของน้องเขานะครับ แล้วก็
<laughs>
<coughs> ใครที่อยู่แถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาช่วยอุดหนุนลูกเป็ดน้องเขาด้วยเออโอเค
ลูกเป็ดใช่ อุดหนุนลูกเป็ด
<laughs> มากดติดตามแล้วก็ต้องมาช่วยอุดหนุนลูกเป็ดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องเลย
<laughs> ใครใครจะใครจะมาจีบก็จีบได้ น้องเขาโสดนะครับ
<laughs>
โสดไหม
โบ
อ่า โสดแต่แต่ใครจะจีบต้องซื้อลูกเป็ดก่อนอ่า
ใช่ใช่มีมีข้อแลกเปลี่ยน <laughs> ต้องร้อยตัวขึ้นไปด้วยนะคะ
ต้องเท่าไหร่นะ
ร้อยตัวขึ้นไปค่ะ
ร้อยตัวขึ้นไปอ่ะโอเค นี่นะครับผม วันนี้เรามาแบบฮาๆกันนะครับ เหนื่อยๆมาทั้งวันแล้วขับรถมา ยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับ
วันครึ่งเลย
พอรถหนักรถสูงนะครับ
Ni gua ada mana? Lepas ni ya. Ingat, ingat, tak lupa.
ฝีมือคล่องแคล่วมากเลยนะครับ เราจะให้ดูไปเรื่อยๆเราจะดูให้ดูดูคนดูของเราใช่ไหม ให้จะให้ดูของเราเพราะของเราจะใส่กล้วยแล้วก็ใส่
ใส่ใส่กล้วยเอ่อแล้วก็กล้วยไข่
อ่ากล้วยกับไข่
เอ่อมีกล้วยไข่แล้วก็ไข่อย่างเดียวแล้วก็ไมโล
อ๋อครับครับ จะมี
นี่
กล้วยแล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็ไข่อย่างเดียวแล้วก็ไมโลนะครับ
ใช่ ใช่ ธรรมดาจะลองไหมธรรมดาด้วยนะคะ
ธรรมดา
ธรรมดา
พี่พี่พี่ชอบอะไรที่ไม่ธรรมดา
อ๋อไม่ธรรมดาจัดไปเลย
<laughs> ดูนะครับเขาเขาตีแป้งได้บางแล้วก็ ใหญ่มากนะครับ อ๋อ อันนี้คือไมโล นะครับ อันนี้เป็นของ ของเราแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เป็นของเรา
ยังยังยังอีกแล้วหลังจากนี้ค่ะ
อ๋อ <laughs> อืม
มา อีเกเตอร์เป็นลอก้าติไมโลธรรมดาดู
Ha, nak buat dua tiga hotel lagi.
อีกสามลูกแล้วก็แล้วก็ถึงคิวเรา
ก็ต้องรออีกสามลูกใช่ไหมครับ
สามลูก ใช่ค่ะขายดีมาก
Ni buat dah. Ni dia mau beli duit kan, lima ribu lima ribu kan. Jadi baru seminggu dua ni dia mau beli banyak.
โอ้
Ha, kalau suka
แปลด้วย
อ๋อ นี่เขาได้เงินประยุทธ์ห้าพันบาท คนถึงแบบเริ่มคึกเริ่มเริ่มมา
อ๋อ
แต่ก่อนหน้านี้คือไม่มีคน
Ha.
ก็คือก็คือคนที่นี่ก็ไม่มีรายได้เหมือนกัน
ใช่ไม่มีค่ะ
Nanti habis duit ni tak ada boleh tak apa.
ใช่ถ้าเงินเงินนี้หมดก็คือ
อืม
ก็ไม่มีเหมือนกัน ก็ไม่
อืม
ไม่มีใหม่
ก็ไม่ก็ก็เขาล็อกดาวน์นานก็เลยไม่มีรายได้ใช่ไหมครับ
Ha, ha,
และการค้าแถวนี้ก็เป็นการค้าระหว่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่แต่เดี๋ยวนี้เขาด่านเขาปิดก็เลยส่งออกสินค้าไม่ได้แล้วค่ะ
นี่นะครับ ท่านใดที่อยากมาเที่ยวที่ตากใบนะครับ ก็กดติดตามที่อ่าไกด์ผมแล้วกัน
<laughs>
แล้วก็ซื้อลูกเป็ดเขาเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะพามาเที่ยวที่นี่
ใช่ร้อยตัวขึ้นไปเดี๋ยวพามา
<laughs> อย่าลืมนะ มีคนซื้อจริงๆเราต้องพาเขาไปเที่ยวด้วยนะ
ได้ได้ค่ะร้อยตัวพามา
อ้าวมันจะพองขึ้นอย่างนี้
ซาฟาดู
แปลให้ฟังด้วย
อ๋อจะถามว่าพี่มาจากไหน
อ๋อ ครับผม มาส่งเป็ด
Tidak kenal.
เคยเคยชิมฝีมือตัวเองไหมครับ
เคยอยู่แล้ว
<laughs> อร่อยไหมชิมฝีมือตัวเองอร่อยไหม
อะไรอะไร
อร่อยนะ
ครับ
มีมีไม่อร่อยไหมครับฝีมือตัวเอง <laughs> เราต้องกวนให้เกิดความฮาครับไม่งั้นจะไม่ฮา อันนี้คือ
น้ำแกง
ฮะ
ตัวตัว
ถั่วเหลือง
ถั่วถั่วเหลือง
อ๋อ
เอ่อโรตีเปล่า
โรตี
อ๋อโรตีเปล่า
ใส่ ใช่ค่ะ
อืม
คือไม่ใส่เครื่องใช่ไหมครับโรตีเปล่า
ไม่ใส่
ไม่ใส่ ไม่ใส่ไม่ใส่นมกับ
อื
ก็คือโรตี
น้ำตาล
ม
เปล่าๆแล้วก็จิ้มกับอ่าน้ำน้ำแกง
กับน้ำแกง
รส
น้ำถั่วน้ำแกงถั่ว
ถั่ว
รสรสชาติจะเป็นยังไงครับพี่อันเนี้ย
เหลือง
ต้องรอ
รสถั่วจะเป็นเหมือนเหมือนถั่วเหลืองเลย
เป็นยังไงมันหวานหวาน
แต่ว่ามันจะมีรสชาติหวานไง
ครับผม
เพราะว่าโรตีมันจะ
อ๋อ อ้าวผมเพิ่งผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าต้องใส่เอ่อมีน้ำแกงถั่วเหลือง
เค็ม เพราะว่าโรตีมันจะเค็มๆหน่อยๆไงก็โรตีมันจะผสมเกลือไง
เค็ม เค็มเค็มโรตีหรือเค็มขี้มือ
เค็มโรตีเค็มเกลือไอโอดีนอะ
<laughs>
โรตีเขาผสมเกลือไอโอดีนไง
ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมไม่กลัวมันจะไม่ฮาแล้วพี่ <laughs> พี่ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ
อันนี้เราไม่ล็อกดาวน์เหรอมา
Ada
ไม่ไม่ครับเอ่อขนส่งมาได้ตลอดครับผม
ก็คือเรามีหนังสือเดินทางใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ครับผมทุกอย่างถูกต้องหมดสัตว์เลี้ยงก็ถูกต้องอะไรก็ถูกต้องหมดครับเข้ามาในพื้นที่ถูกต้องหมดทุกอย่าง
ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยทำงานเนาะ
เหนื่อยครับ
ต้องแข่งกับเวลา
ใช่ครับ
เออแล้วก็ต้องแข่งกับลูกค้าด้วย เพราะว่าเศรษฐกิจไงทั่วโลกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อันนี้ก็โทรโทรจี้ผมไม่รู้กี่รอบแล้วครับเนี่ยว่างานผมก็เยอะให้มาส่งตู้พักอะครับอ้าวดูดูนะครับโอ้โหเสียดายไม่ได้ดูเลย
อืม
มา
Roti telur pupuk pupuk kacang lah.
Ya.
Apa pasal pun susu.
อ่ะอันนี้ของเราใช่ไหม อันนี้ไข่ใส่กล้วยนะครับ อันนี้คือของของของเรานะครับ ที่จะได้ชิมวันนี้นะครับ
แล้วนี่มากันกี่คน
สองครับ
สองคน
โอ้ที่ตีของเราก็แตกอีก
อันนี้เขาเขาไม่ธรรมดาถ้าถ้าถ้าฉีกขาดเลยนะ
เอาเหรอ ถ้าฉีกคือธรรมดาใช่ไหม
Ada ada yang roti kan? Roti apa nak? Uh, dia lagi nak buat sepuluh hotel lagi. Tunggu tak apa.
อันนี้คือใส่ไข่ใส่กล้วยนะครับ นี่นะครับ วันนี้เราจะได้ชิมอันนี้นะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยจริงนะ ไม่หลอกผมนะ
Roti lawar. ฮะ
เอาเป็นว่า
รอบนี้กลับไปต้องกลับมาซื้อซ้ำโอ้ย
<laughs> ไกลเกินแล้วครับ
มันก็ไม่แน่คนเรา
<laughs> ผมก็ใช่ครับ
นะ
ผมไม่เคยคิดว่าจะได้มา อันนี้รอบสองแล้วนะ
ความฝัน ฝันแล้วฝันอีกเนาะ
<laughs> เลยมาสองรอบแล้ว ผมยังงงตัวเองอยู่ ไกลก็ไกล
ว่า ว่าว่ามาถึงได้ไงเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนฝันเลย
ไกลไกลจริงๆครับพี่ไม่ใช่ไกลธรรมดา
แต่พอขับรถบ่อยๆมันก็ชิลๆแล้วแหละอีกหน่อย
ไม่ชิลครับ มันเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยเหนื่อยมาก อืมใครอยากอ้วนก็มาเลยนะครับ ที่อันนี้คือริมน้ำ
กินน้ำ
โกลก
ตากตากใบค่ะตากใบ
ตากใบ
ตากใบ
เขื่อน รัชดาด่านชายแดนตากใบ
เขื่อน เขื่อนรัช เขื่อนรัชดาด่านชายแดนตากใบนะครับ อันนี้ใครอยากชิมฝีมือ วันหนึ่งแกขายเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนี้เองแกบอกว่าเดี๋ยวนี้
เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมทำไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ อย่าลืมอ่ากดติดตาม ที่
ที่ไอจี
ไอ จี
นุรอิลฟา underscore รอเม
นุชอิลฟา
underscore
underscore
รอเม
ลอแม
ไปซื้อลูกเป็ดกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ
นะฮะ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ